สวัสดีชาวธนูทุกท่านด้วยนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็น EP พิเศษนะครับ ดวงรายปี 64 ปีฉลูปีวัวทองคำมอบให้พิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ กันทุกท่านด้วย เอาไปเป็นสารบัญในการวางแผนการใช้ชีวิตในปี 64 แบบยาวๆเต็มปีไปเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ใน เรือนของราศีธนูนั่นแหละครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดอยู่ในราศีธนูเอง ซึ่งก็คือผู้ที่เกิดอยู่ระหว่าง ช่วงของวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกราของทุกๆปีนะครับ ก็สามารถที่จะดูแล้วก็อ้างอิง ได้จากคำพยากรณ์ใน EP นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับสำหรับชาวธนูนั้น ดวงชะตาของพวกคุณระหว่างปี 63 กับปี 64 นั้น ต้องบอกว่าต่างกันยังกับฟ้ากับเหวเลยนะครับ อย่าว่าแต่ปี 63 เลยครับ ไล่กลับไปถึงปี 62 ด้วยซ้ำไปเนี่ยพระราหูเล็งลัก พระเสาร์ก็ทับตัวอีก โอ้ยมีเรื่องหนักอกหนักใจหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ หลายคนมีปัญหากับคนรัก บางท่านก็เลือกคนผิดนะ บางท่านก็ถึงกับ พบกับการจากลาโดยกระทันหันนะครับ หลายคนเนี่ยการงานก็โดนโกงนะ จะไปวิ่งขอความช่วยเหลือพึ่งพาใคร ในยามที่เราลำบากก็หาได้ไม่ นะครับ ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองโดยแท้เลยกัดฟัน ลุยเองหาเงินเองนะครับ จะหาใครพอที่จะได้ฝากผีฝากไข้นั้นยากมากๆครับในช่วงที่ผ่านมา แต่พอเข้ามาปี 64 นะครับ พระเสาร์เจ้าเรือนการเงินก็จะโคจร กลับเข้าบ้านของตัวเองกลับไปนั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับเสวยอำนาจแห่งเกษตราธิบดี ฉะนั้นจุด center ใหญ่ของปี 64 เลยก็คือเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินอันนี้ขีดเส้นใต้เน้นไว้เลยนะครับ ดาวการเงินนั้นโดดเด่นมากๆครับในปี 64 คุณลองเอาไปสังเกตดูเถอะครับ ช่องทางหรือว่าลู่ทางของการทำเงินหรือว่าช่องทางของรายรับที่จะมีเงินเข้ากระเป๋านั้น ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากเลยทีเดียว มองไปทางไหนก็มีแต่โอกาสนะครับ ผมจะบอกให้เล็กๆน้อยๆขอแค่คุณจับขอแค่คุณหยิบนะ มันจะกลับจะกลายมาเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นแหละครับ ช่วงจังหวะของการเงินที่ดีมากๆเลยเนี่ยจะมีอยู่2ช่วงด้วยกันนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 63 นี่แหละเป็นต้นไปเลยนะครับ ไปจนถึงวันที่ 28 มีนาคม 64 นะ ก็อีกช่วงหนึ่งก็คือข้ามไปวันที่ 29 กันยาเลย ไปจนถึงปลายปีสิ้นปีไปเลยนะครับ 2 ช่วงนี้ดาวการเงินท่านส่งผลเป็นอย่างมาก คุณลองเอาไปสังเกตดูนะ โอกาสที่มันจะทำให้เกิด รายได้หรือว่าพวกรายรับนั้นค่อนข้างที่จะมีมากเลยทีเดียว พอมันเกิดขึ้นแล้วคุณก็ต้องทำนะครับ คุณถึงจะได้ โอกาสมันจะมีเข้ามาแบบในลักษณะแบบรวดเร็วรวดเร็วนะครับ ฉะนั้นคุณก็ต้องตามโอกาสให้ทันนะ คุณก็ต้องเร็วเช่นกัน โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่ 9 ธันวานะครับ ตั้งแต่ 63 เนี่ยไปจนถึง 2 เมษายน 64 เนี่ย ดาวพฤหัสดาววาสนาของชาวธนูนั้นโคจรเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว ผมมองว่าเป็นช่วงที่ชาวธนูนั้น น่าจะกำลังเร่งขมีขมันทำรายได้สร้างรายรับอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอนล่ะครับ ในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้ ดูเหมือนว่ามันเป็นช่วงของโอกาส ทำเงินทำทองนะครับ หรือว่ามีโอกาสการเงินนั้นทับซ้อนซ้อนกันเข้ามาอยู่ จับให้ทันนะครับ พยายามแบ่งจัดสรรเวลาให้ดีๆก็แล้วกันนะ ถ้าบริหารเวลาไม่ดีแล้วก็มันมีโอกาสพลาดประเด็นสำคัญสำคัญ ไปได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ อีกทั้งนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นคู่ครองก็ได้ ต่างก็ให้การผลักดันและก็สนับสนุนคุณเป็นอย่างมากเลยในเรื่องของการเงินการทองในปี 64 นี้ อย่าลืมนะครับ ตั้งแต่ธันวา 63 นี้ไปเลยนะ ไปจนถึง 28 มีนา 64 รีบโกยนะครับ อย่ามัวแต่รอช้า พอผ่านช่วงนี้ไปแล้วถึงแม้ว่าเกณฑ์การเงินมันจะยังคงดีอยู่ แต่มันก็จะดูช้าๆลงอืดๆลง แถมมันมีเกณฑ์รายจ่ายหนักๆเข้ามาด้วย แต่ก็อย่าได้ห่วงไปเลยนะครับ ส่วนมากมันก็เป็นรายจ่ายไปกับ สิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับชาวธนูนั่นแหละครับ อาจจะเป็นเกณฑ์การลงทุนหรือว่าเกณฑ์การ ซื้อทรัพย์สินอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่ามันเป็น รายจ่ายที่ค่อนข้างจะหนักมืออยู่ทีเดียวนะครับ แต่แล้วการเงินเขาก็จะกลับขึ้นมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายปี 64 ส่วนในเรื่องของการงานนั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนปี 63 นะ พระราหูได้ย้ายออกจากการเล็งลัคนาแล้ว ดวงการงานก็จะเปิดทันทีแหละครับ ตั้งแต่ปี 63 เดือนกันยานะ แต่มันก็ยังคงทำอะไรไม่ได้มากนัก เพราะว่าดาวพระเสาร์นั้นยังคงทับลักท่านอยู่ นะครับ แต่พอข้ามมาปี 64 นี้ล่ะคุณเอ๋ยชาวธนู พวกคุณนี่ต้องบอกไว้เลยชีพจรลงเท้า พระราหูก็ไม่มีแล้ว พระเสาร์ก็ไม่มีแล้ว โล่งโปร่งมาก อยากจะทำอะไรมันก็จะคล่องขึ้นเลยล่ะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ปล่อยลูกศรออกจากคันธนูแล้วล่ะครับ บอกว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวธนูเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตแบบเดิมๆที่เคยเป็นอยู่ หรือว่าการเดินทางมันก็จะมีเข้ามามากขึ้นในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้ บางท่านบางรายก็อาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะ มีการพักไม่เป็นหลักแหล่งเนี่ยก็เป็นแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญก็คือในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนี่แหละ จะปรับตัวขึ้นดีมากนะ อยากจะลงทุนอะไรให้รีบเร่งซะ ดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะในปี 63 เนี่ยเดินไม่ค่อยดีมากนักสักเท่าไหร่หรอกครับ ลองมองย้อนกลับไปดูเถอะจะขยับขยายอะไรมันก็เต็มไปด้วยอุปสรรคและก็ความยากลำบาก แถมบางครั้งเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะไปได้ดีแหละแต่จู่ๆมันก็มีเหตุการณ์หรือว่า มีสิ่งที่ทำให้ต้องสะดุดนะ ทำให้ต้องล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยนะครับนั่นก็คือที่ผ่านมา แต่ว่าปี 64 นั้นนะครับพระอังคารนั้นเดินดีมากๆเลย ประเดิมเปิดเริ่มต้นปีขึ้นมาก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของปุตตาแล้ว ก็ต้องบอกกับชาวธนูว่ามันเป็นปีแห่งการลงทุนแล้วก็ตักตวงเอาผลกำไรล่ะครับ โอเคแหละดาวปุตตะค่อนข้างที่จะส่งเสริมดาวการเงินเองก็หนุนส่งนะครับแต่ว่าดาวการงานของชาวธนูนั้นก็คือดาวพุธ และพระพุธนั้นก็เป็นดาวที่ค่อนข้างจะโคจรเอาแน่เอานอนนั้นไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นการงานที่ชาวธนูควรจะลงทุนหรือควรจะจับนะ จะเป็นในลักษณะอะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องลงทุนเยอะ และไม่ต้องรอระยะผลตอบแทนนาน นั่นก็เพราะว่านะครับ พระเสาร์กับพระราหูเนี่ยท่านจะหนุนนำสูงสุดถึงแค่ประมาณ ช่วงต้นปี 66 เท่านั้นเอง ฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าเสียเวลาไปกับอย่างอื่นเลยครับทำกำไรอย่างเดียวนะถ้าเป็นธุรกิจการค้าการขายก็พยายามหว่านเม็ดเงินลงไปกับพวกสินค้าที่มันมีการหมุนขายแล้วเกิดกำไรขึ้นมา ส่วนโครงสร้างหรือว่าพวกอสังหานั้น ขอให้พัฒนาพอได้ใช้งานไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทุ่มลงทุนในส่วนนี้ให้มันมาก เดี๋ยวจะเสียโอกาสทำกำไรในส่วนของสินค้าไป อีกอย่างนะถ้าไปเน้นลงทุนในส่วนของโครงสร้างมากจนเกินไปหรือว่าพวกอสังหาต่างๆนั้น ด้วยดาวพระราหูที่ท่านย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของดาวศุกร์นั้น มันมักจะได้ใช้เงินเกินงบอยู่เรื่อยล่ะครับก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีๆนะครับ และช่วงที่การงานอาจจะเกิดความยุ่งยากขึ้นมาก็จะมีอยู่ประมาณ4ช่วงด้วยกันนะครับให้เอาไประมัดระวังกันก็คือช่วง23มกรา ไปจนถึง11กุมภานะครับอีกช่วงหนึ่งก็คือ26มีนาไปจนถึง10เมษาอีกช่วงหนึ่งก็คือ21พฤษภาไปจนถึง8มิถุนายนนะและอีกช่วงสุดท้ายก็คือ15กันยาไปจนถึง3ตุลาคมนะครับเป็นช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆนะ ที่บอกว่ามีปัญหานั้นก็ไม่ใช่ว่างานนั้นจะเสียหายอะไรหรอกครับอาจจะมีเหตุหรือว่าประเด็นเกิดขึ้นทำให้การงานนั้นไม่เป็นไปตามเป้าหมายไม่เป็นไปตามที่เราคาดเอาไว้อาจจะเกิดการล่าช้าหรือว่ามีการหมักหมมงานเกิดขึ้นได้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้นช่วงเวลาดังกล่าวก็พยายามใส่ใจในเรื่องของการของงานสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะเกิดการผิดพลาดได้โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสาร หรือแม้กระทั่งรวมไปถึง การกระทบกระทั่งใช้วาทศิลป์เกิดวาทศิลป์กันเกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงานด้วยก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยว รายละเอียดเชิงลึกนั้นดวงรายเดือนเดี๋ยวผมจะเจาะลงไปให้นะครับ ส่วนเรื่องของคนรักนั้นนะครับสำหรับคนที่มีครอบมีครัวอยู่แล้ว คู่จะอุปถัมภ์คุณเป็นอย่างดีเลยล่ะครับปี 64 เป็นทั้งที่ปรึกษาส่วนตัวรวมไปแม้กระทั่งเป็นนายทุนให้ด้วยโอ้โหอะไรจะดีขนาดนั้นนะครับ เขาจะเข้ามาผลักดันแล้วก็ส่งเสริมคุณนะครับให้เกิด ในเรื่องของโชคลาภทางการเงินการทองตามมาโดยแน่นอนล่ะครับ ส่วนคนโสดนั้นนะ อยากจะมีคนรักนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับมีโอกาสได้เจอมากๆเลยล่ะเพราะว่าดาวคู่เสน่ห์นั้นโคจรดีมากๆพุธศุกร์นะครับ แต่ด้วยพระราหูเนี่ยท่านยังคงอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์นะครับแล้วก็ มฤตยูเองก็ยังคงอยู่ในเรือนของดาวปุตตะอยู่นะครับผมมองว่า อย่าเพิ่งหยิบขึ้นมาเป็นสรณะเลยครับ ผมอยากจะให้ไปเน้นในเรื่องของงานและก็เงินเป็นหลักเลยนะพระเสาร์ดาวการเงินเนี่ยท่านมาอยู่จุดเนี้ยนะถ้าเลยไปแล้วเนี่ยอีก30ปีถึงจะวนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดาวพฤหัสดาววาสนาของพวกคุณเองนี่แหละนะการที่จะมาอยู่เรือนการเงินร่วมกันกับพระเสาร์เนี่ย60ปีถึงจะวนมาเจอกันรอบหนึ่งนะครับถ้าเลยรอบนี้จังหวะหน้าตรงนี้ไปแล้วเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตทางด้านการเงินครั้งใหญ่ของพวกคุณอีก60ปีถึงจะวนมาอีกรอบหนึ่งนะอยู่ถึงกันไหม <laughs> นะครับฉะนั้นอย่าให้เสียโอกาสนะ ส่วนสุขภาพนั้นนะครับจะมีอยู่2ช่วงที่ควรจะระวังนะไม่ควรจะทำงานหักโหมจนเกินไปนั่นก็คือช่วงของเดือนธันวาปี63นี่แหละเป็นต้นไปเลยไปจนถึงมีนา64แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือประมาณเดือนตุลาคมปี64นั่นแหละครับ นะแล้วก็เพื่อเป็นการขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามทุกๆท่านเลย ผมก็จะลงรายละเอียดในแต่ละเดือนให้นะครับเป็นเบื้องต้นไปก่อนนะครับชาวธนูท่านจะได้เห็นภาพรวมๆแล้วก็จะได้นำเอาไปวางแผนการดำเนินชีวิต ตลอดทั้งปีนะครับ เปิดเริ่มต้นปี 64 ขึ้นมาที่เดือนมกราคมนะครับในเรือนการเงินของชาวธนูนั้น มีดาวไปชุมกันอยู่ถึง4ดวงด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยดาวอาทิตย์ดาวพระพุธและก็ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวชะตาวาสนาของชาวธนูนั่นแหละครับ สุดท้ายอยู่ที่ดาวพระเสาร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินเองนะครับไปเป็นเกษตราธิบดีเป็นเจ้าบ้านรอคอยต้อนรับเหล่าผู้มาเยือนทั้งหลาย ดาวศุกร์เองซึ่งเป็นดาวราพะนะครับก็กำลังโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วอยู่ในราศีธนูได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรคือนะครับก็คงต้องบอกอย่างนี้ครับในเดือนนี้นั้นชาวธนูพวกคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะดวงการเงินเด่นมากโดยเฉพาะพวกรายรับที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของพวกคุณเองนั่นแหละครับ ดาวพุธนั้นเป็นทั้งดาวการงานและก็ดาวคู่ครองส่วนดาวพระอาทิตย์นั้นก็คือดาว แห่งความสำเร็จของชาวธนูนั่นเองแหละครับ ฉะนั้นคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของการของงานเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ผลของงานนั้นจะแปลเปลี่ยนมาเป็นรายได้รายรับ มีโอกาสจะได้ติดต่อค้าขายกับแหล่งรายได้ใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะการงานที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับต่างประเทศนี่จะดีมากๆเลย คู่ครองเองก็จะสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี เขาจะนำพาความสำเร็จต่างๆ เข้ามาให้กับชีวิตของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของเงิน มีโอกาสจะได้เริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆ เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ และด้วยดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้นั้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับ มันก็มักจะกลับจะกลาย และแปลเปลี่ยนมาเป็นรายได้โดยง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะดูเหนื่อยไปบ้าง ก็ขอให้ทำเถอะครับ เพราะว่าในอนาคตไอ้งานเหล่านี้แหละ มันจะมั่นคงขึ้นแล้วก็จะกลับจะกลายมาเป็นรายรับซะส่วนใหญ่ของพวกคุณเลยนะ รายจ่ายนั้น ก็แน่นอนล่ะครับว่ายังคงพะอืดพะอมอยู่สำหรับความรู้สึกของชาวธนูทั้งหลาย <laughs> นะเพราะด้วยดาวราพะนั้นมาเป็นมหาจักรผมมองว่า ชาวธนูน่าจะ ได้ซื้อของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะมีราคาในระดับหนึ่งอยู่ในช่วงจังหวะณตรงนี้แหละครับ พอเลื่อนเข้ามาสู่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ดาวพระศุกร์ก็ได้โคจรเข้าไปอยู่ร่วมกันกับกลุ่มเพื่อนๆในเรือนการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็จะหมายความว่าในเรือนการเงินตอนนี้นั้นมีดาวไปชุมกันอยู่ถึง 5 ดวงเลยทีเดียวนะครับ แต่ละดวงนั้นก็ต่างส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน และดาวศุกร์อีกในหนึ่งความหมายก็คือในเรื่องของการเงินการทองความรัก หรือว่าความรื่นเริงนะครับ ความ สนุกสนานการมีความสุข ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็คงต้องบอกเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ละครับ นอกจากต้องบอกว่าการเงินนั้นเฮงมากๆ งานอะไรก็ตามที่คุณได้พยายามทำมาเมื่อก่อนหน้านี้นั้นนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะมาผลิดอกออกผลก็เอาในเดือนนี้ละ ความสำเร็จต่างๆ ดูเหมือนว่ามันจะมาดังเอาเป็นพลุแตกก็ในเดือนนี้เช่นกันนะครับ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสังคมผู้คนเยอะๆ เดือนนี้คุณจะโดดเด่นมากๆนะครับ การติดต่อประสานงานใดๆก็จะได้รับ การช่วยเหลือหรือว่าการสนับสนุนจากผู้ที่เขามี power มากกว่าคุณ หรือผู้ที่เขามีโอกาสสูงกว่าคุณอยู่เสมอๆ อย่างไรก็ตามนะครับ การเงินที่เข้ามาเยอะๆนั้น ก็อย่าได้ชะล่าใจไปเชียว พยายามแบ่งเก็บไว้บ้างนะครับ เพราะว่าช่วงประมาณกลางๆปีเนี่ยผมมองเห็นรายจ่ายเยอะพอสมควรอยู่ อีกอย่างนะ เดือนนี้อยู่ไม่ค่อยจะติดที่หรอกครับ เดินทางก็บ่อยๆ เอาลองไปสังเกตดูนะครับ พอเลื่อนผ่านเข้ามาเดือนที่3นะครับเดือนมีนาคม ดาวพระอังคารเจ้าเรือนปุตตะก็ได้โยกย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอรินะครับไปอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหูเจ้าเรือนสาชะสังคมการงานสังคมเพื่อนๆนั่นแหละครับ ในเรือนสาชะเองก็มีดาว พระศุกร์นะครับกับดาวพระพุธซึ่งก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเข้าไปอยู่รวมกันนะครับก็คงต้องบอกว่ามันเป็นเดือนที่คุณนั้นพยายามที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับมันมีการเดินทางไปไปมาๆแล้วก็การเจรจาเกิดขึ้นอยู่ก็อยู่บ่อยครั้ง ดูเหมือนว่าอาจจะต้องเป็นเดือนที่ชาวธนูนั้นจะต้องได้ใช้ความพยายามสูงสักนิดหนึ่งอยู่นะครับบางจุดบางมุมเองก็อาจจะต้องได้พลิกแพลงค่อนข้างที่จะมากอยู่ และตัวของคุณเองก็จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับจากกลุ่มสังคมการงานที่คุณทำอยู่นั่นละ ด้วยดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพุธนั้นเป็นดาวคู่ธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนสารชะ คุณจะมีเสน่ห์มากต่อผู้พบเห็นหรือต่อผู้ที่พบปะกับคุณ เห็นแล้วอยากจะเข้าใกล้เห็นแล้วอยากจะทำความรู้จัก พอเข้ามาเดือนเมษายนนะครับ เรือนปุตตะของพวกคุณนั้นมีดาวไปกระจุกรวมกันอยู่ถึง4ดวงด้วยกันนะครับนั่นก็คือดาวมฤตยูซึ่งท่านก็อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่นานแล้วล่ะนะครับนอกจากนั้นก็จะมีดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์คอยอยู่กุมกันนะครับส่วนดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวชะตาวาสนาของชาวธนูนั้นก็ได้ยกย้ายเข้ามาสู่เรือนสาชะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คงต้องบอกว่านะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นทำอะไรในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของพวกคุณเลยล่ะ ดาวพฤหัสนะครับไปอยู่ในเรือนของพระราหูส่วนพระราหูเองก็ไปอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ซึ่งพระศุกร์นั้นก็คือดาว อยู่ที่ปุตตะนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้ออกสื่อนะได้เดินทางบ่อยพบปะกับผู้คนเจรจาประสานงานบ่อยมาก ก็ต้องบอกว่า ทำตัวยังกับเหมือนกับสสนะในจังหวะหน้าตรงนี้และด้วยดาวพระเกตเนี่ยตอนนี้ท่านไปสถิตอยู่ในเรือนของราภะแล้วลาภะก็คือโชคลาภนะก็ต้องบอกว่าคุณจะมีความโชคดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่า เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารทางไกลอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ใครอยากได้รถได้บ้านหรือว่าซื้อที่มีโอกาสจะประสบผลสำเร็จได้มากๆเลยนะครับ แถมยังจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากคนรอบๆข้างโดยเฉพาะคู่ครองนะในเรื่องของเงินเงินทองทอง ใครที่มีแผนอยากจะขอสินเชื่อนะครับผมมองว่ามีโอกาสจะได้ ก่อนหนี้ขึ้นแน่นอนนะครับในเดือนนี้ <laughs> พอเข้ามาช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ดาวพระเกตุนั้นท่านได้ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของการงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดาวการงานเองก็ยังคงอยู่ที่เรือนปุตตะอยู่ในขณะเดียวกันนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ย ก็ยังคงอยู่ที่เรือนสหัชชะอยู่นะครับอยู่ในตำแหน่งของ โยกหน้าต่อดวงชะตา ดาวพุธดาวการงานนั้นก็เป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวปัตตานีนะครับ คู่ครองหุ้นส่วน ผมกำลังจะบอกว่าการงานในช่วงนี้นั้นเยอะมากๆเลยล่ะครับ หากคุณนะครับทำงานคนเดียวผมมองว่าค่อนข้างที่จะยากลำบากเลยล่ะ มันเป็นงานในลักษณะ อาจจะต้องอาศัยหลายภาคส่วนทำงานไปพร้อมๆกันประสานงานกันไปนะครับ หรืออีกในหนึ่งก็คืออาจจะได้ร่วมหุ้นลงทุนกับใครบางคนหรือว่าทำด้วยกันกับครอบครัวก็จะเป็นไปได้นะครับ ก็มีโอกาสจะได้รับลูกน้องหรือว่าได้ลูกน้องเข้ามาร่วมช่วยงานด้วยนะในจังหวะณตรงนี้นะครับ แต่คุณเองนะครับควรจะเลือกให้ดีนะ เพราะว่ามันมีทั้งไอ้คนที่จะเข้ามา ทำให้คุณนั้นปวดหัวนะครับ ปวดเศียรเวียนเกล้า และก็คนที่จะเข้ามาเกื้อกูลคุณมันมีผสมปนเปกันมาอยู่ในนั้น เลือกดูให้ดีๆนะครับ เซนส์คุณจะบอกอยู่ และอีกอย่างนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็อย่าใจร้อนเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบไม่ได้ดังใจอยู่หลายจุดอยู่นะครับ อย่าเร่งอย่ารีบ มันจะทำให้ยิ่งเสียมากกว่าได้นะครับ สาเหตุสำคัญก็คือดาวพระอังคารเจ้ากรรมนี่แหละครับ มาอยู่ในเรือนที่ 7 ของชะตา มันจะทำให้ใจคุณนั้นร้อนแล้วก็บุ่มบามอยู่ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พอเข้ามาช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยด้วยดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวการงานแล้วก็ดาวคู่ครองหุ้นส่วนรวมไปแม้กระทั่งคนรัก ยังคงอยู่ในเรือนอริอยู่ แถมดาวปุตตะก็ตกมรณะเสียด้วยซ้ำยังเป็นนิจอีกต่างหาก ดาวพฤหัสดาววาสนาของพวกคุณเองเนี่ยก็เริ่มที่จะอ่อนแรงเดินถอยหลังแล้ว ถ้าผมเป็นชาวธนูเนี่ยผมจะไม่ทำอะไรที่มันเกิดความเสี่ยงใดๆเกิดขึ้นทั้งนั้นในเดือนนี้ นะครับ จะอยู่นิ่งที่สุด รอรับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆที่มันจะเข้ามา <laughs> หรือว่ากินตามน้ำไปก่อนนั่นแหละครับ มีอะไรมาก็กินตามน้ำไปก่อนนะ ทุกอย่างมันจะมาบีบรัดทำให้คุณนั้น เกิดความวิตกกังวลนะครับ พยายามอยู่ให้นิ่ง บางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่มันยังไม่สามารถที่จะทำได้ในตอนนี้ก็อย่าไปจับให้มันมั่นคั้นให้ตายในทีเดียว เดี๋ยวมันก็จะตายกันจริงๆล่ะครับ พอเข้ามาเดือนกรกฎาคมนะครับ ดาวการงานนั้นได้ย้ายออกจากเรือนอริเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสนั้นยังคงถอยหลังอย่างต่อเนื่อง ก็คือคุณอาจจะมีความวิตกกังวลใจอยู่กับการเงินการทองบ้าง หรือว่า เรื่องอะไรต่างๆนานากับทางบ้านทางครอบครัวนั่นแหละครับ แต่ว่าด้วยดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวแห่งความสำเร็จกลับได้ราชาโชคในเดือนนี้ ดาวพระศุกร์ดาวลาภะเองก็ได้ราชาโชคเช่นกัน ก็ต้องบอกว่าในจังหวะที่คุณนั้น กำลังจะเดินเสียหลักถลาล้มนั้น กลับมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่มี power สูงกว่าคุณยื่นมือยื่นข้อเสนอเข้ามาช่วย เขาจะมอบโอกาสทางการงานและก็การเงินครั้งใหม่ให้กับคุณ สถานการณ์ต่างๆรอบๆตัวคุณในจังหวะช่วงนี้ก็ปรับตัวดีขึ้น การงานเองก็รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ แต่ที่คุณยังกล้ากลัวๆอยู่ไม่กล้าที่จะขยับขาออกก้าวเดินนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าในเดือนนี้ หลายท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายหนักมือกับการลงทุนอะไรบางอย่างบางประการก็เป็นไปได้นะครับ ประกอบกับเรื่องสุขภาพด้วย สาเหตุก็คือดาววาสนานั้นเดินถอยหลังนะครับ แล้วยังมีบาปพระเคราะห์อย่าง พระอังคารกับพระราหูทำมุมเล็งนะครับ ปลายหอกส่งถึงลัคนาจุดเกิดอีกต่างหากก็ต้องดูแลร่างกายให้ดีๆนะครับ เป็นช่วงที่เลือดลมนั้นแปรปรวนมากๆ เดินเหินก็ไม่ค่อยจะสะดวกมากนักสักเท่าไหร่หรอกครับ แล้วก็พอเข้ามาช่วงเดือนสิงหาคมนะ ดาวอาทิตย์ได้ย้ายมาเป็นมหาจักรนะครับ อยู่ในเรือนมรณะร่วมกับดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์ เล็งใส่เรือนการเงินนะครับ ส่วนดาวพระอังคารก็ได้ย้ายมาอยู่กับดาวเกตนะครับ ในเรือนของสุภะแล้ว และก็ดาววาสนานั้นก็ยังคงถอยหลังอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเรือนของสหัชชะอยู่ และที่สำคัญนะครับ ดาวพระอังคารอยู่ในตำแหน่งเล็งกับดาววาสนา ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นเดือนที่ชาวธนูนั้นพวกคุณนะ จะทุ่มเทมากกับงานบางสิ่งบางอย่างบางประการที่กำลังจับอยู่มุ่งเน้นอยู่นะ เพื่อความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง จะให้มันได้เป็นไปตามเป้าตามผลที่วางแผนเอาไว้ การเดินทางจะบ่อยมากนะครับ ในช่วงจังหวะณตรงนี้ มากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านๆมาด้วยซ้ำไป และที่สำคัญนะครับ จะมีโชคมีลาภจากทางไกลหรือว่าจากต่างถิ่นด้วยนะครับ พอเข้ามาเดือนกันยายนนะครับ ในเดือนนี้ การงานนะครับ มีดาวมาประชุมกันอยู่ถึง3ดวงด้วยกันนะครับ ก็คือดาวพุธ ดาวการงานนะครับ เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของตัวเอง แล้วก็ดาวศุกร์ดาวราภะดาวโชคลาภ ซึ่งดาวศุกร์มาอยู่จุดนี้นั้นท่านเป็นนิจนะครับ อ่อนกำลัง และอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระอังคารดาวปุตตะนะครับ จะบ่งบอกถึงลูกน้องบริวารนั้นได้มหาจักร ก็ต้องบอกว่าการงานโดดเด่นมากนะครับในเดือนนี้ คนที่เขายังคงอุปถัมภ์คุณอยู่ เขาก็ยังคงให้ความช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี ด้วยดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี แล้วก็เล็งใส่ดาววาสนานั้น คุณจะโดดเด่นมาก มีชื่อเสียงมากนะครับ จากงานที่คุณทำนั่นแหละนะ แต่มันก็ด้านมีพระราหูเข้ามาพัวพันด้วยนี่แหละครับ ก็ให้ระมัดระวังอย่าทำตัวเด่นมากนะครับ ไม่มีใครอยากเห็นคนเด่นเป็นคนดีหรอกครับเดี๋ยวจะมีภัยตามมานะอีกอย่างนะครับช่วงนี้บุตรหรือว่าบริวารลูกน้องนั้นค่อนข้างที่จะดื้อนะหัวแข็งบอกไม่ค่อยฟังนะครับก็ให้เน้นใส่ใจนะครับแล้วก็จัดการให้เด็ดขาดด้วย <laughs> บางทีกับลูกน้องบริวารเนี่ยนะชาวธนูมักจะใจดีจนเกินไปก็เลยพลอยทำให้ ปกครองคนค่อนข้างจะลำบากนะครับในเรื่องของคนรักเองก็เช่นกันนะครับช่วงนี้เสน่ห์แรงมากต่างเพศรุมล้อม หากมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับควรจะหลีกเลี่ยงให้ห่างเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดประเด็นให้เกิดการติฉินนินทาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเสียเครดิตอยู่นะครับ พอเข้ามาเดือนตุลาคมนะครับดาวพฤหัสดาววาสนาได้ถอยหลังลงมาอยู่ในเรือนการเงินเหมือนเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเป็นเดือนที่ชาวธนูนั้นโอกาสทางการเงินการทองจะกลับขึ้นมาเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะเหนื่อยไปบ้าง การงานเองก็โดดเด่นเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยังมีการแข่งขันกันสูงมากอยู่ ระวังการถูกใส่ร้ายใส่ความถูกติฉินนินทานะครับก็อย่าไปใส่ใจมากนักอย่าไปสนใจมากเพราะว่าตำแหน่งของดาวคู่ศัตรูหมู่มารของคุณนั้นก็ยังคงอ่อนแรงอยู่ทำอะไรคุณไม่ได้มากนักหรอกครับ อย่างน้อยก็คงสร้างได้แต่ความรำคาญจิตรำคาญใจให้ได้เท่านั้นแหละครับเดี๋ยวก็จะล่าถอยไปเอง พอเข้ามาเดือนพฤศจิกายนธันวาคมนะครับ2เดือนสุดท้ายนั้นดวงชะตาจะกลับขึ้นมารุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับการเงินการทองการงานบริวารจะปรับตัวนะครับเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้นจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวธนูนั้นจะได้เห็นถึงความอัศจรรย์นะครับ และก็จะได้รู้ว่าปาฏิหาริย์นั้นมันมีอยู่จริงนะ หากไม่ยอมแพ้แล้วไซนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จได้ดั่งใจหวังนั่นเองนะครับ เอาละครับนี่ก็คือชาวธนูนะครับที่กระผมดำรงค์ โหรานะครับทางช่องเปิดฟ้าส่องดาวได้หยิบยกประเด็นหลักๆนะครับเอามาบอกมากล่าวกันมาเล่าให้กันฟังก่อน นะเพื่อที่จะให้ชาวธนูนั้นจะได้นำไปปรับปรุงแล้วก็วางแผนล่วงหน้ากันนะครับชาวธนูครับ อยากจะทำอะไรให้รีบทำซะอย่ารอช้านะครับดาวการเงินนั้นเป็นเกษตรดาวพระราหูเองก็ให้โชคให้ลาภ จากนี้ไปจนถึงปี65นะครับ ทุกความมุ่งมั่นทุกความพยายามจะไม่สูญเปล่านะครับเน้นธุรกิจที่มันมี ระยะเวลาในการลงทุนนะครับที่มันไม่นานมากนักแล้วก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะครับอย่าล่าช้าอย่ารอนานนะครับ อย่างช้าก็อย่าให้เกิน2ปีนะกว่าจะออกดอกออกผลโอ้ยดาวการเงินเคลื่อนย้ายออกพอดีนะครับเสียจังหวะเสียโอกาส ต้องเร็วตามสถานการณ์นะครับ อย่าไปกลัวครับ ปีนี้มีงานใหญ่เข้ามาเนี่ยดูคุณออกจากกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับ ก็ขอให้รู้เอาไว้ว่าคุณนั้นมีตัวช่วยอยู่ มีแบ็คยังคงแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่นะครับ ให้ระวังแค่เรื่องของการลงทุนนะครับ หากไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ก็อย่าเสี่ยงนะ หรือว่าพวกร่วมหุ้นอะไรก็ตามหากคุณไม่ถนัดหรือว่าความรู้นั้นไม่ถึง ก็อย่าพยายามเสี่ยง อะไรที่มันดีเกินไปจงพึงระวังไว้เสมอนะครับ ให้เน้นงานที่มันได้แน่นอนนะครับ มีผลตอบรับแน่นอน งานเดิมที่เคยทำมานะครับทำต่อไป พัฒนาให้มันดีกว่าเดิมต่อยอดออกไปแล้วจะดีเองนะครับ ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งครับ ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หากจะช่วยแชร์ให้ด้วยก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาละครับ ชาวธนู ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้มั่นคงร่ำรวยการเงินการทอง ไหลมาเทมา กิจการงานรุ่งเรืองขอให้ ผลิดอกออกผล แตกกิ่งก้านขยายสาขานะครับ อยากจะซื้อที่ซื้อบ้านก็ขอให้ สมดั่งตั้งใจปรารถนานะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ